สวัสดีครับ ฟุตบอล EFL แชมเปี้ยนชิพประเทศอังกฤษ ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 11 เร็กซ์แฮมชนะออกซฟอร์ด 1-0 สวอนซีซิตี้พ่ายควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ส 0-1 วัตฟอร์ดชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 2-1 เชฟฟิลด์เวนส์เดย์พ่ายมิดเดิลสเบรอ 0-1 เพรสตันนอร์ทเอนด์พ่ายเบอร์มิงแฮมซิตี้ 0-1 มิลวอลชนะสโต๊กซิตี้ 2-0 แบล็กเบิร์นโรเวอร์สพ่ายเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 1-3 ดาร์บี้เคาน์ตี้ชนะนอริชซิตี้ 1-0 ฮัลซิตี้ชนะเลสเตอร์ซิตี้ 2-1 อิปสวิชทาวน์พ่ายชาลตันแอตเลติก 0-3 พอร์ตสมัธพ่ายโคเวนทรีซิตี้ 1-2 บริสตอลซิตี้ชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-1 สรุปตารางคะแนนฟุตบอล EFL แชมเปี้ยนชิพประเทศอังกฤษ ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 11 จ่าฝูงเป็นของโคเวนทรีซิตี้มี 25 คะแนน ที่ 2 เป็นมิดเดิลสเบรอมี 24 คะแนน ที่ 3 เป็นมิลวอลมี 20 คะแนน และที่ 4 เป็นบริสตอลซิตี้มี 19 คะแนน ฟุตบอล EFL แชมเปี้ยนชิพประเทศอังกฤษ นัดที่ 12 คืนวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคมตี 2 เปรสตันนอร์ทเอนด์พบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เย็นวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม 6 โมงครึ่ง พอร์ตสมัธพบสโต๊กซิตี้ โคเวนทรีซิตี้พบวัตฟอร์ด อิปสวิชทาวน์พบเวสต์บรอมวิชอัลเบียน คืนวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม 3 ทุ่ม เฮาซิตี้พบชาลตันแอตเลติก แบล็กเบิร์นโรเวอร์สพบเซาท์แฮมป์ตัน ดาร์บี้เคาน์ตี้พบควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ส มิลวอลพบเลสเตอร์ซิตี้ มิดเดิลสเบรอพบเร็กซ์แฮม AFC สวอนซีซิตี้พบนอริชซิตี้ บริสตอลซิตี้พบเบอร์มิงแฮมซิตี้ เชฟฟิลด์เวนส์เดย์พบออกซฟอร์ดยูไนเต็ด ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ